ครับวันนี้เรามา กินที่สวนหลงท่านะครับ สวนหลงท่านะครับ ก็ก่อไฟเตรียมย่างปลานะครับ
ที่ไหนวะ หาดังไฟถ่านเหรอสักที
ก็ นี่ครับอุปกรณ์หาปลานะครับ
เนียม
ก็จะมาที่สวนหลงท่านะครับ โดโดเอาไฟฉาย อุปกรณ์พร้อมนะครับวันนี้ นะครับ วันนี้จะมา จับปลาที่สวนหลงท่านะครับกับแก้ม นี่นะครับ
ย่างหรือต้ม
เอาย่างง่าย
สองบ่
ยังไง
ต้มก็ได้
ๆต้มก็ได้
เออมีสองแบบเอากระทะ ต้มมีกระทะอยู่
มามา
ไปลุยแล้ว ในพาน <laughs> ไปแล้ว โอเค
กล้องได้แล้ววะนี่วะ จะจะเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเห็นตัวนี้ ขอของกับบ้าน
บนนี้ลึกเด้อเพิ่นว่า
นี่ แม่นบ่
เออ นิ่มๆหน่อยอยู่ เออโอเค
โอ้
เดี๋ยวก็จะค่อยลงนี่กลางมองก่อนนี่
เอามา
บ่ไปกลางทั้งพุ่นตื้นๆพุ่น
คุณคุณมองไม่เนี่ย
เออ
เอา
มันบ่เลิก มัดเดียวหรอกมันก็ค่อย
เอา
ยังไป อู้ ไปไกลเดือนนี่
ยางไปในโต๊ะตัวคนยางไปถันโต๊ะถือมาเขาถือส่วนนี้
ใส่กินบ่เนาะ
เอาไปไหนยัง ต้องเอาอ้อมนี่บ่ได้บ่
บ้า มองบาดได้ใส่ออกมองกับใส่ตรงๆเลย ยังไฟเฮ้านี่
ยังไฟอ้าย
ยายาลบยาก่อน
นี่ครับก่อไฟนะครับ ครับเราไป คืนยังโด
ยำหมู
ยาม
ยามยามมองยามมองเออไป
ยำแนม
เออได้เวลายามแล้ว
เอาถือไปทั้งบนบ่
เอาเดี๋ยวห้องบันไดมาได้คุณดีกว่าดอก
มาดูครับว่าจะได้หรือเปล่าปลา
ตกเลยดอก
หรือว่า
เอาหลุด
กูเลยกูเลย
นี่ระวังเด็ดตกเลยนะ
อันนี้เขามาถ่ายทำรายการยังไงนี่
สารคดี ตามติดชีวิตโด ถูกไหม
กูหูกูมอง
ขอยบุหูคือกัน ยี่ไหนนี่
อ้าวอ้าวอ้าวปลาปลาได้แล้ว
ประมาณเท่านั้นแล้ว
หมานหมานหมาน
หากินมันเนาะ
เกาะอย่าง มันเกาะอย่างดอกมันติดไหม โอ้
หมานบ่หมานบ่ อ้าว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  ปลา ปลายังนี่
ตะเพียน
ปลาตะเพียน โอ้ นี่นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว อ
โห
ื
double double
มหมานหมาน
double tag team
เออ เจ็บแหววเลย
แต่บ่ดูน้ำบ่เย็นเลยลงมาแล้วมันอุ่นไหม
บ่ แม่นบ่อย่าตัวกันเด้
ว่าแต่ตอนตอนก่อนสิลงมันเย็นเลย พอแต่ลงมาหอนแล้วมันก็อุ่นไหม
อุ้ยลึกๆเลยเว้ย
บ่ลึกบ่ลึกบ่ลึก เราบ่ได้เกาะอิหยังไว้นะ โอ้โหตัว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 ใหญ่
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ย โอ้โหโอ้ของแท้ของแท้
ตัวนี้ย่างเด้อ
โอเคโอเค โอ
ไล่เดียวกันห้มอสั่งแม่นบ่
มาตีละบ่ มา มาตีละบ่
บ่ได้มัดแล้ว
โอ้ย
มาว่า
โมเมนต์มันจะได้ปลดม่องเลยมันปลดปลา
เอาใส่ใส่
บ่
จานโด
อันนี้มันบ่ได้ป่ะ